หลับตาฝันเป็นโตเป็นตาตื่นขึ้นมา และก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า หลังจากที่ลูกๆนักเรียนอนุบาลได้รับฟังแล้วก็เอานิดหน่อยนะจ๊ะ เรื่องราวสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลกของคุณแม่ประชิด นาถพันธ์ไปเมื่อวานเนี่ย ลูกๆก็อาจจะยังรู้สึกค้างคาใจและอยากที่จะ รู้ถึงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการอยู่ก่อนแต่ง ที่ครูวิทยาได้จั่วหัวไปแล้วเนี่ยอยากฟังไหม ในยุคสมัยนี้เนี่ย มนุษย์ไม่ได้เกิด ขึ้นแบบโอปปาติกะ เหมือนในยุคต้นกัป คือต้นกัปในเวลามนุษย์มาเกิดเนี่ย ไม่ได้เกิดแบบมีบิดามารดานะจ๊ะ แวบลงมาจากพรหม แล้วมาเกิด ซึ่งมีรายละเอียดอีกเยอะนะจ๊ะตรงนี้ ตั้งแต่ได้กลิ่นดินเงินดินเกลือดินในตอนโลกตั้งได้แล้วนะ เมื่อยุคนี้ไม่ได้เกิดแบบมนุษย์ไม่ได้เกิดแบบโอปปาติกะแบบในยุคต้นกัป ครูแก้ว พระครูแก้ว โรงเรียนดีศรีตำบลดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ เพราะฉะนั้นการมาเกิดเป็นมนุษย์ในยุคนี้เนี่ย จึงต้องอาศัยบิดามารดาเป็นแดนเกิด พอมีกิเลสมากเข้ามาเข้า ต้องมีบิดามารดาแต่เดิมเป็นชายล้วนๆ แล้วก็พญามารก็ สอดผัง เอา ความ กามราคะ ความกำหนัดยินดีในกามเนี่ย มาเนี่ย ท่านใดที่ มีวิบากกรรมกาเมจาก ภพก่อนๆนู้นปุ๊บก็เปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวรายละเอียดเป็นเยอะนะจ๊ะเอาว่ามีหญิงมีชายแล้วนะ ไม่ได้ไปรับประทานอะไรหรอก จริงๆนะ เป็นอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องกิเลส คือประวัติศาสตร์ของ พระพุทธเจ้าของพระพุทธศาสนาดีเนี่ยคือมันชัดเจนน่ะ มีเหตุมีผลตั้งแต่พระบรมศาสดาเนี่ยนะจ๊ะ มีเหตุมีผลมีอะไรที่สามารถยืนยันได้ ก่อนมาเกิดมาจากไหน มาเกิดในตระกูลกษัตริย์ นี่ มี รูปลักษณะมหาบุรุษมีอะไรต่างๆชัดเจนมาตลอดเลย นี่จ้ะมีหลักฐานไม่เลื่อนลอยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นการมาเกิดเป็นมนุษย์ในยุคนี้จึงต้องอาศัยบิดามารดาเป็นแดนเกิด ตามทันไหมจ๊ะ ดังนั้นการแต่งงานจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เราจะต้องเป็นแดนเกิดของมนุษย์ของกายละเอียด อีกทั้งการแต่งงานยังเป็นการยกระดับฐานะ ของหญิงชายธรรมดา ให้เป็นสามีภรรยากัน แต่งคือทำให้ดีขึ้น งานคืองานสร้างบารมี นี่นะจ๊ะให้ดีขึ้น แล้วก็เลื่อนระดับ จากสามีภรรยาเป็นบิดามารดา เมื่อมีบุตรแล้ว ก็จะ ทั้งคู่จะถูกเรียกคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนเป็น บุรพาจารย์โลก เป็นพรหมของลูกเป็นพระอรหันต์ในบ้าน นี่นะจ๊ะ ตามทันไหมจ๊ะ เป็นต้น นี่ แต่ในการแต่งงานเนี่ย จึงต้องทำให้ถูกต้องตามหลักของศีลธรรม คือจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะฝ่ายหญิง แล้วก็ต้องจัดพิธีสมรสตามจารีตประเพณีของแต่ละที่ ถึงจะเรียกว่าถูกต้องตามหลักของศีลธรรมและไม่ผิดหลักของกฎแห่งกรรม ตามทันไหมจ๊ะ แต่ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า เรื่องการอยู่ก่อนแต่งซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมนั้น ได้เกิดขึ้นมากมายจนกลายเป็น เรื่องธรรมดาและชินตาไปแล้ว เพราะคนส่วนใหญ่ในยุคนี้เนี่ยขาดความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต โดยเฉพาะเรื่องกฎแห่งกรรม หรืออาจจะมองข้ามไปเลยไม่ให้ความสำคัญในการศึกษา เรียนรู้เรื่องนี้นะจ๊ะ มองข้ามไป แล้วก็ไม่เชื่อว่า บุญบาปมีจริงนรกสวรรค์มีจริงผลแห่งกรรมมีจริงอะไรต่างๆเหล่านั้น เพราะไม่ได้ศึกษาเรียนรู้นี่แหละ เมื่อมนุษย์ขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมเช่นนี้แล้วเนี่ย จึงทำให้มนุษย์ ถูกพยามารเอากิเลสและความกำหนัดยินดีในกามมาบังคับได้ง่าย นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือของพยามาร ความกำหนัดยินดีในกามหรือกิเลสนี้ก็เป็นสมุนของมารที่มารจะมาใช้บังคับ ให้เห็นภาพที่ มีแต่ดีงามดังนั้นแต่ไม่ถูกต้อง เห็นดีงั้นดีงี้ ให้เกิดความพึงพอใจ ในความอร่อยอร่อยทางเนื้อหนังอะไรต่างๆเหล่านี้ อีกทั้งมนุษย์ในยุคนี้ยังถูกย้อมใจด้วยสิ่งมึนเมา และก็มีสิ่งยั่วยุจากสิ่งแวดล้อมให้ได้เห็น ให้ได้ยิน ให้ได้ฟังอยู่เยอะแยะมากมาย แล้วก็ไม่มีต้นแบบ แล้วก็มีต้นแบบที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้น แถมเชียร์ต้นแบบที่ไม่ถูกต้องนั้นก็ไปอีก จึงทำให้มนุษย์ในยุคนี้มีความคิดที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิม คือคิดว่าเรื่องการอยู่ก่อนแต่งเป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็ทำได้ ตามทันไหมจ๊ะ ว่าเป็นเช่นนี้จึงทำให้มนุษย์ในยุคนี้เนี่ย มีการอยู่ก่อนแต่งมากขึ้นไปเรื่อยๆจนเห็นเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักของกฎแห่งกรรม นี่นะจ๊ะ การจะไปต่อเนี่ยต้องให้รู้ว่ามันเป็นของรักนะ ซึ่งมันมีวิบากกรรมมากๆเลยเนี่ยจ๊ะ จึงถ้าใจเศร้าหมองภาพเหล่านี้ไปเกิดขึ้น ตอนใกล้จะละโลกนี่โอ้ ใจหมองคตินิมิตมืด ก็ต้องไปเกิดในมหานรกนู่น อีกยาวนานเยอะแยะเลย แต่ภาพเนี่ยเอามาให้ดูยากมากๆ แล้วก็มาอุสัทธนรกของบริวารแล้วมายมโลก จากยมโลกมา เป็นเปรตเป็นอสุรกายมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ที่พูดสั้นๆเนี่ยแต่เวลาแต่ละช่วงมันยาวนะจ๊ะ กว่าจะมาเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ก็ต้อง มาเป็นผู้หญิงเนาะ ต้องไปเป็นโสเภณี ต้องไปเป็นมันเดาะ รู้จักมันเดาะบอ อีเป็นกระเทยเนาะ นี่ เป็น อย่างนั้นนะ พอมาเป็นผู้หญิง เวลามีครอบครัวก็มีปัญหา อะไรต่างๆเยอะแล้วมันก็จะวนอย่างเงี้ย หลายรอบทีเดียว กว่าจะเจอผู้รู้หรือกว่าจะ บรรลุธรรม จึงจะพ้นจากวิบากตรงนี้ได้มันยาวมากๆเลย ตอนนี้ไม่ศึกษาเรียนรู้ไม่ได้มันอันตรายสำหรับ ชีวิตของทุกๆคนในโลกทั้งหญิงทั้งชายเลยนะจ๊ะ นี่สำคัญจ้ะ หลังจากที่มนุษย์เริ่มมีการอยู่ก่อนแต่งซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดต่อหลักของกฎแห่งกรรม มากขึ้นไปเรื่อยๆเช่นนี้ จึงเป็นผลทำให้สภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆเริ่ม เปลี่ยนแปลงไปจากยุคเก่าๆมากมาย โดยจะสังเกตเห็นได้จากฝนกรด ที่แต่ก่อนไม่เคยมีก็ได้มีปรากฏขึ้นในยุคปัจจุบันนี้ ซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับฝนกรดนี้เนี่ย บางคนก็เข้าใจว่า เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว ฝนกรดนี้คือจากอุตสาหกรรมในส่วนหนึ่งนะจ๊ะ ฝนกรดที่เกิดมาจากจิตใจของมนุษย์ที่ขาดศีลธรรม ที่เสื่อมจากศีลธรรม และขาด ความรู้เรื่องราวของกฎแห่งกรรมเป็นหลัก จึงทำให้ดำเนินชีวิตไม่ถูกต้องและดีงามเป็นต้น ในเรื่องราวเกี่ยวกับฝนกรดนี้ก็เคยมีปรากฏเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตหลายๆครั้งนะจ๊ะ ดังเรื่องราวที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค ซึ่งเป็นคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อมนุษย์ในยุคใด เป็นผู้มากไปด้วย กามราคะ หรือมีความกำหนัดเยอะ ยินดีในกามเยอะ โลกในยุคนั้นก็จะพินาศด้วยน้ำในที่สุด นี่นะจ๊ะ โลกจะพินาศด้วยน้ำคือยังไง ที่ผ่านมาเนี่ย โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ ดับไป ด้วยกับพินาศ พินาศด้วย อะไรบ้างล่ะ ไฟปลายกัน น้ำปลายกันลมปลายกันอะไรต่างๆนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ถ้ายุคใดมีเรื่องราวเกี่ยวเรื่อง ความกำหนัดยินดีในกามอะไรต่างๆเหล่านี้นะจ๊ะ มากๆพยาบาลก็จะเอา บาปของแต่ละคนเนี่ย ที่ผิดทางด้านนี้ ทั่วโลกมารวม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 แล้วส่งกลับมาใหม่ นี่จะมาเป็นน้ำประไลกัน เกิดฝนกรดเกิดอะไรต่างๆตามทันไหมจ๊ะ ดังนั้นในวันนี้ครูวิทยาก็จะถือโอกาสนำเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำประไลกัน มาเล่าให้โลกนักเรียนอนุบาล ได้ฟังกันย่อๆเพราะพรุ่งนี้อาทิตย์ต้นเดือน อยากฟังกันไหมจ๊ะ ในยุคที่มนุษย์มีกามราคะอยู่ภายในใจอย่างแรงกล้า คือยินดีในความอร่อยทางเนื้อหนังนี่นะจ๊ะ สภาพสิ่งแวดล้อมโลกในยุคนั้นก็จะ เริ่มแปรเปลี่ยนไป คือ เมฆที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ย จะกลายเป็นเมฆที่มีฤทธิ์เป็นกรด นี่นะมหาธรรมกายเจดีย์ของเราก็เจอฝนกรดอ่อนๆเนี่ย ทำให้องค์พระก็เริ่ม จางๆไปเนี่ย ต้องเอามาทำใหม่ แต่เขาบอกว่า มาจากโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเดียวแต่หลายแห่งที่ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมก็ยังเจอ เมฆที่อยู่บนท้องฟ้าจะกลายเป็นเมฆที่มีฤทธิ์เป็นกรด และก็หลั่งฝนลงมาเป็นน้ำกรดที่มีฤทธิ์กัดกร่อนอย่างรุนแรง คือถ้ามัน มากเข้ามากเข้าบาปเหล่านี้มากเข้าอย่างนี้จ้ะ ก็จะเอาย้อนส่งกลับมา ขณะที่ว่าสามารถกัดกินสรรพสิ่งให้หลอมละลายไปได้ ซึ่งฝนที่มีฤทธิ์เป็นกรดนี้ก็จะตกลงมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย โดยเริ่มตกลงมาเป็นเม็ดเล็กๆทีละนิดทีละหน่อยทีละน้อย ตามทันไหมจ๊ะ จากนั้นฝนน้ำกรดนี้ก็จะมีขนาดของเม็ดฝนที่ใหญ่ขึ้น และตกลงมาหนักขึ้นไปเรื่อยๆ ฝนขนาดลูกมะพร้าวนี่ใหญ่ไหมเม็ด <laughs> อันนี้สมมติให้ฟังนะ จนกลายเป็นสายน้ำกรดเทลงมาจากท้องฟ้า เมื่อเป็นเช่นนี้จึงส่งผลทำให้ ระดับน้ำกรดบนโลกมนุษย์มีปริมาณที่สูงมากขึ้นไปเรื่อยๆ ปีที่แล้วนี่ขนาดยังไม่ได้เจอฝนกรด มากที่อย่างที่ว่านะแค่น้ำท่วมเป็นไงจ๊ะ
โอ้
นี่เนาะ จนกระทั่งท่วมคูคลองแม่น้ำบ้านเรือน ต้นไม้ ตึกรามบ้านช่องจนกระทั่งท่วมภูเขา
โอ้
ฝนตกท่วมภูเขา
โอ้
ฝนกรดด้วย
ครับ
แล้วก็ท่วมไปทั้งโลกเลย จะไปอยู่บนเรืออะไรก็ หมดแหละ
ครับ
นี่เนาะบางคนก็บอกนั่งเรือ
เหลืออะไรฝนกรด
เจอ ท่วมภูเขาไปแล้วแล้วก็ท่วมไปทั้งโลก
โอ้
แล้วยังขยายท่วมไปอีก จากโลกนี้ไปทั่วทั้งจักรวาล
โอ้
นี่มันเป็นจะเอี้ยเหรอ
ครับ
ยังไม่พอ เอาอีกไหม
เอาอีกนะ
ยังท่วมไปถึงป่าหิมพานต์
โอ้
ท่วมไปถึงสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา
โอ้
สวรรค์ยังโดนท่วม
โอ้
ดาวดึงไล่เรื่อยไปเลยเนี่ย
โอ้
ยามาดุสิตา นิมานารตีปะนิมิตวสวัตตี6ชั้น ขนาดเทวดาที่ไม่รู้เรื่องยังต้อง โดนเลย
โอ้
ไม่เพียงเท่านั้นน้ำกรดยังท่วมเลยไปถึงพรหมโลกอีกด้วย
โอ้
นาพวกพรหมที่ประพฤติพรหมจรรย์ยังโดนฝนกรดนี้ท่วมเลย กระแสกิเลสมันแรงขนาดนั้น ซึ่งน้ำกรดนี้ก็ได้ท่วมรูปพรหมชั้นปาริสัชชา ปโรหิตามหาพรหมมาชื่อของแต่ละชั้นนะจ๊ะ ปริตตาภาปมาณภาภัสราจนกระทั่งไปหยุดอยู่ที่ใต้ รูปพรหมชั้นปริตตสุภาปมาณสุภาและสุภกินหานั่นเอง ซึ่งชื่อเหล่านี้ที่เราบอกฟังแล้วไม่รู้เรื่อง ก็ฟังดีๆ จะทำให้เกิดปัญญา ค่อยๆฟังชื่อเพราะจะตาย นะจ๊ะ ฟังพอดีมันเกิดปัญหานะ ภาษาก็เพราะเนี่ย <laughs> ก็มีความหมายนั่นแหละต้องศึกษา ที่ไปเรียนภาษาอื่นแล้วก็บอกมีปัญหา มันก็ยากนั่นนะเนาะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่จมอยู่ภายใต้น้ำกรดนี้ก็จะถูกกัดกินละลายจนหายไปหมดสิ้นนี่ ก็ทำผังมาคร่าวๆจ้ะ แต่ไฟเป็นไรกันก็ท่วมแค่นี่นะขอบเขตไฟเป็นไรกัน
ครับ
ท่วมทั้งไหนฮะอ่านไม่ออก
ปริสัชชา ปุริสชามหาพรหมา
คือนี่สวรรค์6ชั้นหมดแล้วนะ
ครับผม
ไม่ว่าไฟน้ำลมเนี่ยเจอหมด
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
อ่านครับ
หมดเลยนรกนรกเกลี้ยงเลย
ครับ
ไม่มีนรกมันน่าดีนะ
เออ
แต่มันโดนน้ำกรดหมด ใน6ชั้นเนี่ย หมด ไปถึงพรหมนี่จะขอบเขต อ่านว่าไงนักเรียนลองอ่านดิจ๊ะ
ปริสัชชาปุริหิตามหาพรหมา
จ้ะ นี่ในไฟเป็นรายการนะ
ครับ
แต่ว่านี่กำลังเมื่อกี้ได้พูดถึงน้ำรายการในสีน้ำเงินเนี่ย
ครับผม
เลยมาถึงตรงนี้เนี่ย ท่วมชั้นอะไรจ๊ะ
ปริตาภา อัปปมานาภาอภัสรา
จ้าชื่อเพราะๆนั้นโดนหมด แต่ถ้าลมอะไรกันนี่ ไปถึงชั้นอะไรจ๊ะ
ปริตาสุภา อัปปมาสุภาสุภกินหา
หมดเลย แล้วเทวดาโดนด้วยไหม
โด
เทวดาน่ะ พรหม ต้องมาศึกษากันต่อ
อ่า
แต่สวรรค์น่ะโดน
โด
พรหมก็โดน
ครับ
แต่ที่ผู้อยู่บนนั้นน่ะ โดนไหม
เอออยากรู้
อยากรู้เหรอ
ครับอยากรู้
ก็ต้อง ใครบอกสักกองสิ <laughs> แล้วเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างถูกกัดกินละลายหายไปหมดแล้ว เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะท่านเดี๋ยววันหลังค่อยๆทยอยเล่าเพราะพรุ่งนี้อาทิตย์ต้นเดือน น้ำกรดนี้ก็จะค่อยๆยุบ และแห้งหายไปในที่สุด เมื่อกัดกินละลายทุกสิ่งหมดแล้วตามทันไหมจ๊ะตรงนี้ จะเหลือเพียงแค่อากาศที่ว่างเปล่าและเต็มไปด้วยความมืดมิดทั่วทั้งจักรวาล ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวจะค่อยๆเกิดขึ้นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากๆเลย เนี่ยนะจ๊ะ ถึงเกิดอย่างนี้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ คือเราจะเห็นตรงนี้เราก็ต้องหายใจ ยาวๆเรื่อยไปอย่างนั้น เมื่อลูกๆนักเรียนอนุบาลได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำอะไรกันแล้ว ลูกๆก็จะเห็นได้ว่าเหตุการณ์น้ำท่วมโลกนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากเหตุอื่นใดเลย แต่เกิดขึ้นจากราคะความกำหนัดยินดีในกามในจิตใจของมนุษย์นี่เอง เมื่อใดที่ราคะท่วมใจเมื่อนั้นอุทกภัยจะท่วมโลก ตามทันไหมจ๊ะ แต่นั้นพวกเราจะต้องมาร่วมกันแก้ไขปัญหานี้ให้หมดไป โดยการมาช่วยกันสร้างเขื่อนศีลธรรมให้เกิดขึ้น เพื่อไม่ให้โลกนี้ต้องพินาศไปด้วยน้ำกรด ซึ่งถ้าหากพวกเรา ทำได้เนี่ย จะเป็นบารมีพิเศษที่ติดตัวพวกเรา ไปข้ามภพข้ามชาติเลย แล้วที่น้ำนอกจาก มีความกำหนัดยินดีในกามแล้วยังน้ำเมาน้ำอะไรต่างๆก็รวมในพวกนั้นทั้งหมด นี่นะจ๊ะ ที่ทำให้เกิด ฝนกรด ซึ่งถ้าหากพวกเราช่วยกันก็จะเป็นบารมีพิเศษที่ติดตามพวกเราไปข้ามภพข้ามชาติ โดยเฉพาะ หลวงพ่อพระครูแก้ว ผู้เป็นความหวังของโลกและจักรวาล ที่จะต้องเป็นต้นบุญต้นแบบและเป็นแสงสว่างให้แก่มวลมนุษยชาติ เช่นนักเรียนเป็นต้น สำคัญมากเลยเด็กนักเรียนตรงนี้ ต้องการความช่วยเหลือจากคุณครูต้นบุญต้นแบบมากๆเลย เนี่ยเราถึงได้พยายามจะจัดบวชสามเณรแก้วจัด อบรมอะไรต่างๆนี่นะจ๊ะ ต้องรีบด่วนเลย จากจุดนี้แล้วก็ จะขยายไป ทั่วโลกไปยังมวลมนุษยชาติ พระครูแก้วจะต้องเป็นต้นบุญต้นแบบ และเป็นแสงสว่างให้แก่มวลมนุษยชาติ เช่นนักเรียนเป็นต้น นี่นะจ๊ะ ส่วนว่าเรื่องรางไฟประลายกันและลมประลายกันจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรเราก็ต้องมาว่ากันอีกทีนะจ๊ะ แต่สำหรับครูแก้วเนี่ย พระครูแก้ว คงจะยังไม่รู้ตัวว่าทุกท่านมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อโลกใบนี้ ต่อมวลมนุษยชาติ ต่อสรรพสัตว์และสรรพสิ่งโดยเฉพาะต่อนักเรียนของตนและชุมชนที่ ตัวอยู่นี่นะจ๊ะ มีความสำคัญมากเลย คือท่าน พระครูแก้วจะต้องเป็นแสงสว่างให้กับ ทุกๆคนโดยเริ่มต้นที่ ตัวเราเองก่อนอย่างนี้นะจ๊ะ
จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
มีผ้าแค่เพียงสามผืน ทั้งหลับตื่นมีแต่ความชื่นบาน สมบัติมีแค่อัฐบริขาร เลี้ยงสังขารด้วยอาหารสาธุชน
ฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ ทั้งคันธาวิปัสสนาทุกแห่งหน รักธรรมวินัย ยิ่งกว่าชีวิตตน หวังหลุดพ้นวัฏฏะชนะมา จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
เที่ยวจาริกทำประโยชน์ให้แก่โลก ดับทุกโศกโรคทางใจในสังสาร ดังอาทิตย์สลายมืดห่วงจักรวาล ทุกสัมสัตว์สุขสราญด้วยธรรม
นี่แหละคือชีวิตสมณะ ที่สละ กายใจน้อมถวาย แด่องค์พระสัมมา จวบจนกว่าชีพวายทุ่มทำงานถึงวันสุดท้ายชนะ จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
จากเรือนเหมือนนกที่จาก
เหมือนนกที่จากคอน
ไม่อาวรณ์เมื่อจรจาก
เมื่อจรจากมา
สร้างชีวิตให้มีคุณค่า
แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน